สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ พอดีกลับมาจากซื้อของก็มาเจอสวนะเสือพาไปป้าไทยบ้านยาชิรีโนเวท ร้านแม่คำใสกลายเป็นที่เก็บของ นะคะในการที่แบบว่าไว้จัดเตรียมนะคะเขาเรียกว่า ถาดที่จะใส่ผลไม้นะคะแล้วก็อาจจะมีเครื่องมือนะคะจ้ะ แล้วก็มี ของบางส่วนเนาะที่จะนำมาเก็บนะคะตรงนี้เนาะก็ถือว่า เมื่อเช้ายังรกรุงรังอยู่นะคะพอกลับมาก็สะอาดสะอ้านเลยนะคะนี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะก็แม่คำใสก็บอกให้ลุงช่างจะทำอะไรก็อยู่ที่ลุงช่างเนาะ ลุงช่างก็เลยทำร้านกาแฟใหม่ก็เลยย้ายนะคะที่จัดผลไม้มาไว้มุมนี้ นะเพิ่นบอกให้คนมาไว้มุมนี้นะ นี่ก็3 สวนะเพิ่นก็จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ FC เนี่ย แล้วก็มีที่นั่งเล่นอยู่ที่หน้าด้วยตรงนี้ด้วยนะเหมาะเลยเนาะย่าเนาะ
เล่นในรายการอยู่ตรงนี้
เหมาะ
ละอ๋อเหมาะแม่แม่ไปชะนี่ละสว
นะคะ FC อ่ะ นี่นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะฮะ อ่ะอันนี้ก็มาดู มะม่วงนะคะที่สวนตอนเย็นๆ อันนี้มะม่วงได้ทำการ ครอบนะคะถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ FC นี่นะคะกันฝนกันอะไรกันแมลงกันแดดเรียบร้อยนะคะจ้ะ เราจะเห็นแค่บนต้นข้างบนพูดนู่น ยังไม่ได้ปีนขึ้นไปครอบนะคะ นี่นะคะเขาก็อยู่ในถุง เรียบร้อยนะคะ ให้เขาเติบโตในถุงเนาะ นะเพราะว่าเราได้ทำการครอบไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะกันแมลงกันอะไรด้วย เนาะเหลืออีกลูกหนึ่งนี่ นะคะ ทำไมเราถึงมองไม่เห็นลูกนี้ด้วย นะแต่ไม่เป็นไรค่ะหนูอันนี้ลูกใหญ่แล้วพี่น้องนี่แหละลูกใหญ่ลูกเดียวนี่ เนี่ยที่ลูกใหญ่เลยนี่ นะโหจับดูนะ ปาดใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วนะพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วเนี่ย อ้าว วันนี้ปีนี้ก็คงได้กินประมาณแค่นี้ นะคะเหลือกี่ลูกเนาะนะคะ ประมาณ20กว่าลูกนี่แหละนะคะ อ่ะเราก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ ให้กับต้นนี้ก่อนนะเพราะว่า ฝนตกมาก็ ดินก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่เนาะนะคะต้นไม้ก็ได้ความชุ่มชื้นอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น เขาเรียกว่า อันนี้พันธุ์ขายตึกนะพันธุ์ขายตึกเนาะ พันธุ์ขายตึก อันนี้ผักเม็กนะคะ FC ผักเม็ก ผักเม็กนะคะอันนี้ก็ลิ้นจี นะลิ้นจีเนาะนะ ลิ้นจีนะก็ไม่คิดว่าจะรอดเนาะ นะคะอันนี้ก็เป็นเขียวเสวยใหญ่เหมือนเดิม อันนี้เขียวเสวยใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ขายตึกนะ อันนี้ก็เริ่มออกยอดแล้ว ออกยอดใหม่มาแล้วนะคะเนี่ยนะคะ นี่ ต่อไปก็ขนุนหนุนนำ ขนุนหนุนนำนะคะ โอ้ เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่ใบมันจะเหลืองนะคะ มันก็มีใบเหลืองเนาะเราก็เก็บใบเหลืองมันออกแล้วกัน ดกๆเด้อลูกเด้อ นะให้แม่ได้กินนะลูกนะ ขนุนนำเด้อลูกเด้อนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็มาทำบ้านอยู่ตรงนี้แล้ว เนาะพอเจ้าก็จะได้โตๆเนาะ นะ นะหนุนนำหนุนนำแม่ด้วยนะ นะเดี๋ยวแม่ก็จะดูแลเจ้าให้ดี นะ พูดกับต้นขนุนนะพี่น้อง จ้ะ นะเอเดนก็ปลูกแค่1 2 3 4 5 6 7นะประมาณ7ต้นนะเพราะว่าเดี๋ยวหน้าฝนเดี๋ยวค่อยเอาอะไรมาปลูกเพิ่มเนาะ นะคะเราก็ยังมีพื้นดินโอ้พื้นดิน <laughs> โอ้ยพูดไทยนี่พลาดไปแล้วนะพื้นดินที่แบบว่ายังเป็นขอบๆเนาะ นะ ข้างๆนะคะ ข้างๆตรงนี้เราก็จะทำเป็นที่กั้นดินเนาะนะคะที่กั้นดิน ส่วนต้นยางนาอันนี้นะคะก็ ถ้ามันสูงหน่อยก็จะตัดเพราะว่าอยู่ในเขตบ้านแอนเนาะ นะคะก็จะตัด ไม่ให้มันสูงเกินนะคะ ไม่ให้มันสูงเกินก็จะตัดออกเนาะ นะคะเล็มตกแต่งให้มันสวยนะคะจ้ะเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าเผื่อจะมีแบบ เห็ดระโงกหรืออะไรนะเกิดขึ้นเนาะนะคะเพราะว่าเอเดนก็เอาเชื้อมาลงแล้ว นะคะ แต่ว่าเราไม่มีใบยงใบหญ้าอะไรนะเดี๋ยวต่อไปไม่แน่นะในอนาคตเนาะนะเราก็จะนำเชื้อนำอะไรมาใส่เพิ่มอีกเนาะ นะส่วนนี้ก็จะตัดนะตัดเนาะลุงบอกว่ายางนาก็ดีเหมือนกันเนาะแต่เราไม่ต้องปล่อยให้มันสูงนะเพราะว่ามันก็จะเป็นร่มเงาร่มเย็นนะให้กับ บ้านเรานะ ก็ต้นมันก็ไม่ได้สูงใหญ่มากเท่าไหร่เนาะ นะคะ FC เนาะ เดี๋ยวเราก็ตัดออกไป อ่ะนี่ตัดไปนะคะ ส่วนต้นมะม่วงนะคะ ก็อยู่ตรงเขาเรียกว่า ห่างมาจากรั้วบ้านประมาณ3 เมตรนะคะ FC เพราะว่าต้นมันก็ประมาณแค่นี้แหละนะคะต้นมันก็ไม่สูงนะต้นมันก็ประมาณแค่นี้ส่วนบริเวณพื้นที่นะคะบริเวณพื้นที่ก็ ตรงเสานู้นนะคะนู่น FC ตรงเสานี้นะคะนี่ที่ SN ชี้นะคะนี่ค่ะเสานี้มาถึงเสานี้นะ นี่นะคะจ้ะก็จะเป็นแบบเหมือนสี่เหลี่ยมพื้นผ้า นะคะ อันนี้ก็เอาดินมาลงเพิ่มนะคะเอาดินมาลงเพิ่มนะคะ เพราะว่าปีหน้าถ้าเก็บเงินได้ก็จะเขาเรียกว่าตั้งเสาเนาะนะคะ ตั้งเสาแอดแอนก็เตรียมนะคะเขาเรียกว่าสะสมเงินไว้เนาะ นะสะสมเงินไว้ซื้อเสาเนาะ นะพอดีให้ลุงดูแบบแล้วนะคะ ก็มี 12 ต้น ก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ ช่วยกันสนับสนุนดูคลิปให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้แอดแอนนั้นได้มีเงินซื้อเสาเนาะ นะคะจากแอดแอนก็ เก็บเงินที่แอดแอนรำด้วยนะคะหยอดออมสินไว้นะคะจ้ะ เพราะฉะนั้นก็ดูคลิปดูอะไรด้วยนะคะนะคะ เงิน YouTube ก็เก็บสะสมไว้ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ นะก็เห็นลุงบอกว่าถ้าเราจะสร้างบ้านเนาะเราต้องกั้นดินก่อน นะเราจะต้องกั้นดินก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นดินมันก็จะไหลเนาะ นะคะ นี่ดินก็จะไหล เพราะว่าเดี๋ยวจะเดือนอันนี้เดือนแล้งเนาะเดี๋ยวถ้าหน้าฝนมาดินมันก็จะไหลไปนะ ไหลไปนะ ถ้าเราทำ ก็ยังไม่มีงบนะคะ FC เนาะนะก็ยังไม่มีงบ <laughs> ไม่มีงบที่จะทำที่กั้นดิน นะคะ อันนี้พูดตามตรงเลยนะคะจ้ะก็ฝาก FC ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ให้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรือว่าดูคลิปให้เยอะๆนะคะ FC เนาะเพราะว่าแอนก็จะเขาเรียกว่ามาทำที่กั้นดินนะที่กั้นดิน คือก่อบล็อกขึ้นนะคะแล้วแต่เราต้องสั่งของสั่งอะไรเงี้ย นะคะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นด้วยนะคะจ้ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แอดแอนด้วยเด้อนะคะ FC ในการสานฝันให้กับลูกนะ คะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะก็แอดแอนก็เขาเรียกว่ามีความหวังนะมีความหวังว่า เราจะได้มีบ้านนะคะ กับเขาสักทีเนาะนะคะ กับเขาสักที <laughs> เพราะว่าเกิดมาก็ไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไร นะก็พื้นดินพื้นแรกนะที่เราได้หาได้นะโดยตัวของเราเองก็มีความภาคภูมิใจนะขอบคุณลุงป้าขอบคุณ FC ลุงป้านะคะที่ทำให้เราได้มีฝันได้มีที่ดินตรงจุดตรงนี้เนาะนะคะเขาเรียกว่าเป็นฝันให้กับลูกนะคะ ให้ลูกได้มีการสร้างบ้านไว้ อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนนะเราก็แบ่งกันคนละ3 เมตรเนาะนะคะ ถนนที่เราจะออกไปนะคะ ตอนนี้ FC ก็เริ่มนะคะเขาเรียกว่าเริ่มที่จะมา ทยอยนะคะเขาเรียกว่าเดี๋ยวก็จะมี FC มาสร้างบ้านแล้วนะคะ มี FC มาสร้างบ้านแล้วเราก็จะได้มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะจ้ะลุงป้าก็จะได้มีเพื่อนบ้านที่เป็น FC นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะจ้ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ